นักชกไทยโอ้โหตัดลำตัวครับแหมมีทั้งบัตรโอ้มาเป็นชุดต้องถอยครับต้องถอยครับโอปอต้องถอยครับขวาเลยครับตอนนี้ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมผลงานของนักชกไทยครับนั่นก็คือโอปอ สทวิสิทธิ์นักชกระดับภูธรที่บุกไปเจอกับลองโสวันดึนนักมวยเขมรเจ้าบ้านครับงานนี้ครับทีมงานมวยเขมรมั่นใจครับเพราะว่ามวยเขมรเนี่ยกระดูกเป็นร้อยไฟท์ฉะนั้นต้องดับมวยไทยภูธรได้อย่างแน่นอน และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบที่กัมพูชา นักชกไทยครับโอปอ สทวิสิทธิ์นะครับเจอกับลองโสวันดินนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านวันนี้ชกในพิกัดหกสิบเก้ากิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ รายการนี้ที่เขมรนะนี่นี่นี่ดูข้อมูลก่อนโอ้นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห แม่เขมรนี่ชกเป็นร้อยไฟนะโอ้ร้อยสิบไฟอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดานะเออบองลองเนี่ยบองลองเออนี่คนดูแน่นเลยคนดูแน่นเลย เออคนดูนี่เพียบเลยน้ำเงินนี่นักชกไทยนะครับ โอปอ สทวิสิทธิ์นะครับกำลังจะ ถอดมงคลนะครับ โอปอนี่เป็นนักชกชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ นะครับถอดมงคลแล้วนี่ก็คือลิงเกอร์นะครับโอ้โหนี่ยกแรกครับ ส่วนทางด้านมุมแดงนะครับนักชกชาวกัมพูชาครับลองโสวันดินยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับนี่คนดูแน่นสนามเลยนะเออมาเชียร์บองลองโอ้โหบองลองนี่ชกเป็นร้อยไฟนะกระดูกเนี่ยแข็งโป๊กเลยทีเดียวโอ้โหงานนี้เสียมจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ พยายามจะถีบนะครับหรือลักษณะเหมือนเตะแบบ front kick ครับ ก็ถือว่าสุดเหยียดนะครับโดนไปปลาย ค่อยๆขยับก็หาครับลองครับแย่หมัดไปหนึ่งทีครับลองโสวันดึนครับตบด้วยฮุกครับยังเฉียดยังไม่โดนครับ พยายามจะตัดลำตัวครับก็ยังวืดอีกครับ ยกแรกก็อาจจะดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนนะครับตามภาษามวยนะครับ แย่หมัดมาครับกระแทกยับทางด้านของลอง ลองโยกครับหาจังหวะพยายามจะนี่ครับ ชิงจังหวะต่อยลำตัวของนักชกไทยครับ โอปอขยับจะทำครับแหม่มันไม่มีจังหวะทำครับนี่ครับหันข้างถีบครับแหม่เต็มเต็มเหมือนกันครับ เล่นเอาเซไปเกือบติดเชือกเลยนะครับทางด้านของลอง ค่อยๆเดินเข้าหาครับนักชกไทยยิงด้วยหมัดขวาครับทิ้งแบบเต็มไหล่เลยนะโอ้โหนี่ถ้าโดนนี่ก็เป้งเฮงกันนะ ขยับเดินเข้าหาครับ โอปอ อย่าลำตัวเป็นหนึ่งทีครับพยายามจะตัดลำตัวครับ ให้ทางด้านลองเนี่ย เรียกว่าเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะครับ ลองเดินบ้างครับโอ้ยสูงครับแม่ขวาสูงนี่นี่มีผายมือมีผายมือได้แค่นี้แล้วเสียม โอ้โหมีผายมือเลยครับ เป็นฝ่ายเดินแล้วครับทางนี้ตอนนี้ครับลอง ขยับขยับหาจังหวะเข้าขยับแย่หมัดไปครับ นักชกไทยมาตั้งรับครับตอนนี้เจาะยางไปหนึ่งทีครับลอง ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับนักชกไทยพยายามจะเจาะยางบ้างครับ สาดด้วยแข้งครับลองครับ ขยับตบหมัดฮุกอีกทีครับแม่มันยังไม่โดนครับ โยกหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับทางด้านของนักชกไทย เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วครับยิงหมัดหนึ่งสองครับแล้วก็ถอยมาครับทางด้านลองครับ ทำมาชุดถอยไปทีครับโอ้โห ประเภทเน้นแบบเข้าไวออกไวอะ hit and run โอ้โห ยิงหนึ่งสองครับ เดินครับโอปอพยายามขยับหาช่องว่างเข้าอยู่ครับมันยังไม่มีช่องเข้าครับ อย่าหมัดแยบมา ลองเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆขยับเข้าหาครับแม่ยิงหมัดขวาครับติดเชือกครับ ก็เซไปอู้จังหวะนี้ครับสาดด้วยแข้งครับสวนด้วยหมัดกันนะลองนะ ลองเตะเจาะยาง แต่อีกทีครับเจาะยางพับในครับโอ้โหสองทีเบิ้ลเลยครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยยิงหมัดสกัดอยู่ครับลองโอปอต้องการเดินต่อครับทีบครับ หาจังหวะหาช่องเข้าครับโอปอเดินเร็วขึ้นครับโอ้ยโดนหมัดครับแม่ โอ้โหดีมันไม่เต็มมากนะครับ พยายามจะตบหมัดฮุกครับสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับลองครับโอปอขยับ จังหวะนี้สัดแข้งมาหนึ่งทีถอยออกมาครับให้โอปอนี่เป็นฝ่ายบุกมั่งครับ ใกล้จะหมดยกแรกแล้วครับ เกมก็ยังแหมเหมือนอาจจะยังไม่ดุเดือดเท่าที่ควรนะครับ หมดยกแรกครับ อ่ะตอนที่ยกที่สองครับ ยกนี้น่าจะทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ โอปอเดินครับแหมเหมือนจะเดินเกาะติดเลยนะครับอย่าหมัดออกไปครับลองครับโอ้ยจังหวะนี้ซ้ายครับตบหมัดฮุกครับอ่ะคืนหมัดเหมือนกันครับถีบ โอ้นี่นักชกไทยครับเดินพยายามจะเดินให้มันไวขึ้นครับลองนี่ก็ออกอาวุธอย่างต่อเนื่องจริงครับออกอาวุธรบกวนตลอดครับ ทั้งลูกถีบทั้งหมัดยับครับ แหมเมื่อสักครู่รู้สึกจะเสียหลักไปหน่อยครับอย่าหมัดออกมาครับแหมคืนด้วยหมัดนะครับลอง ทิมหมัดคืนออกมาอีกทีครับ นักชกไทยพยายามเดินครับแหมวืดครับดอกนี้วืดครับเดินครับตบหมัดฮุกขยับเดินแหมติดเชือกแล้วเริ่มติดเชือกแล้วเริ่มโอ้ยจังหวะนี้ครับแหมขวาขวาเน้นๆอย่างเดินครับจามด้วยศอกครับบวกเลยครับตอนนี้โอ้โอปอนี่ต้องต้องคิดบวกอ๋อเหมือนเหมือนจะบ้าเลือดเลยครับตอนนี้ โอ้ทางด้านของลองครับแหม่ห้าวเป้งแล้วครับตอนนี้ยิงด้วยหมัดหนึ่งสองตัดลำตัวมาเป็นชุดบวกด้วยศอกครับนักชกอาโดนเหมือนกันครับทางด้านโอปอโดนเหมือนกันครับโดนแล้วทำท่าไม่ดีครับ โอปอยังต้องเดินต่อไปครับแม่ชกในบ้านเขานี่มันไม่ขยันไม่พยายามทำไม่ชัดเจนแล้วมาโอ้โดนหมัดหล่นไปครับโอ้โหนับไหมเนี่ยแม่คนดูนี่เฮกันแบบโอ้โหสนั่นเวทีจริงมาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้พยายามจะรวบครับรัดใต้ปีกกรรมการว่าไงกรรมการแยกครับอ่ะ ลุยกันใหม่ครับ โอปอเดินครับขยับค่อยๆเดินกดดันค่อยๆเดินเข้าหาครับในขณะที่ลองครับหาจังหวะยิงหมัดสวนอยู่ครับแม่แกต่อยหนึ่งสองได้ดีเลยนะ บองลองเนี่ย แย่หมัดออกมาครับขวาทิ่มเบิ้ลไปครับ นายกไทยโอ้โหตัดลำตัวครับแหมมีทั้งหมัดโอ้มาเป็นชุดต้องถอยครับต้องถอยครับโอปอต้องถอยครับขวาเลยครับตอนนี้ โอ้โหกองเชียร์เขมร กองเชียร์เขมรตอนนี้ต้องต่อมวยเจ้าบ้านนะรอหวานเจี๊ยบนะตอนนี้นะ เออ แย่หมัดตัดลำตัวไปครับทางด้านลองครับนักชกไทยยังเดินครับต้องเดินตามล่าหาความเป็นจริงต่อไปครับโดนเจาะยางไปหนึ่งทีครับโอ้นี่มาเป็นชุดมาเป็นชุดแต่วืดครับโอ้โหลอง อ่าเสียบด้วยเข่าครับแทงหูแทงดอกนี้ครับจึกครับจึกแม่แทงเน้นๆครับเอาแทงคืนเหมือนกันครับลองนักชกไทยเดินครับ แม่เมื่อสักครู่นี่แทงได้สองดอกเนื้อเนื้อเน้นๆครับ ขยับเดินเข้าหาครับ โอปอกดดันมีหมัดมีแข้งครับลองครับไม่ทางด้านโอปอนี่เข้าถึงเนื้อตรงตัวได้ง่ายๆครับเตะสูงจังหวะนี้ขยับมาเตะอีกทีครับจังหวะนี้โอ้โหเต็มตีนเตียครับเรียบร้อยครับไม่แข้งขวาดอกนี้กรรมการกู้ล่างครับต้องกู้ล่างแล้วครับงานนี้ ไม่ไหวติงครับโอ้บองยังนับนับต่อไปนับเรื่อยๆโอ้โหไม่ต้องนับแล้วมังจานนอนนิ่งขนาดนั้นจบแล้วครับโอ้โหพยายามจะลุกพยายามจะลุก ไม่ไหวพอดีกว่าจบครับโอ้โห แม่ มันเต็มตีนเตียจริงๆครับพี่น้องเดี๋ยวดูภาพช้าเดี๋ยวดูภาพช้ากันเออจังหวะนี้เคลียร์ขาไปก่อนเลยนะขยับเดินเข้ามาจะจะตามมาสวบอะโอ้โหนี่นี่นี่เต็มเลยครับเต็มตีนเตียเต็มบ้องหูนี่หัวหนักเลยนะโอ้โห หัวนี่ตกลงกับพื้นเลยพี่น้องครับโอ้โห แม่ เรียบร้อยครับพยายามจะลุกครับแต่ไม่ไหวครับโอ้โหคือลุกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักลงดีกว่างานนี้ โอ้นักชกไทยครับไปช่วยพี่เลี้ยงของลองครับ ช่วยประคองกลับบ้านกลับช่องนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายเขี่ยขาไปก่อนครับนี่ครับโอ้โหแกดีดดีดดีเลยนะ พอมือของบองลองตกปุ๊บนี่โอปอนี่สวบเข้าให้โอ้โหเต็มตีนเตียมันเต็มข้อจริงนะนี่นี่นี่หัวปักพื้นถลายลงไปเลยอ่ะ โอ้โห เป็นลูกเตะก้านคอที่ทารุณจริงๆครับและก็เรียบร้อยนะครับแม่นักชกไทยเราครับโอปอ สทวิสิทธิ์นะครับเตะขวาก้านคอนะครับเอาชนะน็อกลองโซวันดึนนักชกกัมพูชาไปในยกที่สองเท่านั้นเองครับงานนี้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำนี้ครับคำว่าหวานเจี๊ยบ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ